ทั้งหมดขวาหัน โอ้ช้ากันลึบชิบหายเลยเอา
อ้าวอ้าว
เจอละ ทีม4เบอร์1ออกมาหาซิสเตอร์หน่อยครับผมซิสเตอร์แก้วครับผมทีม4คนที่1ครับผมแล้วหมอบลงไปครับ หมอบเป็นหนอนอ่ะหมอบไปเลยครับผม หมอบไม่ใช่นั่ง <laughs> กูบอกไม่หมอบไม่หมอบยิงทิ้งอ้าวเบอร์ 2ออกมาด้วยครับผมออกมาด้วยทีม1เบอร์2หมัดไฟครับผมออกมาด้วย
ลาธรรม
เนี่ยไอทีม1เบอร์2ขำออกมานี่ มามอบ
ลาธรรมนะคะลูกค้า
ออกเอามอบ ซิสเตอร์ฝากสวดบน
ขอให้คุณโชคดีและมีชัยจากไปโดยไร้มลทินนะครับผม
ช่วยยิงแบบแป๊บเดียวจอดได้ไหมครับผมอย่ายิงรัว
สาธุ
โอเคมีใครขำอีกไหมมีใครจะขำอีกไหม
อุ๊ย
เฮ้ยผมสั่งหมดขวาหัน เอาทีม1 2 3 4 5ทีม5เบอร์1อ้าวทีม5เบอร์1ครับผมทีม5เบอร์1กี่ช้าสุดนะออกมาก่อน ทีม5เบอร์1ใครออกไปมอบครับผมหาซิสเตอร์ด้วยไหว้ซิสเตอร์สวยๆหน่อย
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนอ้าวขวัญผิด
ไหนดูมีใครหลุดเปล่า
ตายเลย
ทั้งหมด ทางซ้าย ซ้ายหัน
หนึ่งสอง
เอาไอ้เบอร์5ไอ้เบอร์5ออกมาไอ้นี่ออกมามึงต้องลีลาออกมา ออกมอบ ออกไปหาคุณหาซิสเตอร์ก่อน
มาพี่ขอหนึ่งท่าได้ไหมพี่ขอหนึ่งท่าได้ไหม
ทำท่าตึงของซิสเตอร์หน่อย
ท่าที่เราคิดว่าตึงที่สุดขอท่าเกาไข่
หมู่หนึ่งซ้ายหัน หมู่หนึ่งนะเว้ยหมู่หนึ่งนะเว้ย <laughs> ยังทันอยู่
Wow.
หมู่สามซ้ายหัน เฮ้ยมันเอาไอ้คนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้ายช้าช้าออกไอ้มอบตัวออกไอ้มอบตัว ทำท่าตึงด้วยทำท่าตึงด้วยขอท่าตึงด้วย
ขอท่าตึงหนึ่งท่าครับ
<laughs> ท่าตึง
โอ้โห ตึงเป๊ะ สวยอยู่สวยอยู่
หมู่สี่ขวาหัน หมู่สี่ เอาไอ้คนกลางไอ้คนกลางช้าไอ้คนกลางช้าไอ้นี่เนียนย่องเนียนออกมานี่ ขอท่าตึง
โอ้ยมอบขนาดนี้เลยอ่ะตายแล้วรักเลย
ไอ้คนกลางช้า
ขอให้คุณโชคดีราธรรม
ยิงหัวได้ไหมเนี่ยอยากให้น้องแบบไม่อยากให้เจ็บหนัก
ไม่อยากให้เจ็บนานครับผม
โอเคทั้งหมดกับหลังหัน กับหลังหัน
หนึ่งสอง
โอเคไอ้นี่เนียนไอ้นี่เนียนใครเนี่ย ไอ้นี่เนียนสองทีกูเห็นอยู่เมื่อกี้ <laughs> ออกไป
มานี่มาลูกมามานี่มา ตาวหรือเปล่าเนี่ย
ไฟกราฟอะ
โอ้ โอ้ยที่รักเอ้ยฮะไม่นะ
มัจจุราชลงมือนะครับผม
ขอให้เธอเจอรักแท้และโดน เช็ดเชนเชน
ลาทำ
ลาธรรม
ทั้งหมดขวาหัน
เอาเลย
เอาไอ้นี่มันหันหน้าทำไมเนี่ยเฮ้ย <laughs> หันหน้าอยู่คนเดียว
อุ้ยเก่งอ่ะ น่ารัก
โอเค
ขอให้คุณโชคดีราธรรมครับ
อะไรครับไป ทีมสองกับหลังหัน อ้าวเบอร์คนที่สามช้าคนนี้ช้าคนนี้ช้าออกไปมอบ ต่อเลยนะ ทีมสาม
ต่อเลยครับ
ทีมสามกับหลังหัน อ้าวเนียนไอ้นี่นิ่งเอาไอ้นี่นิ่งช้าออกมา <laughs> ออกมา
มาครับ
หนึ่งนั่งสองยืน
หนึ่งนั่งสองยืน โอ้โหเป๊ะ
ว้าว สี่นั่งห้านั่ง อ้าวเนียนช้าช้าไปออกไปออกไปช้า
เรียบร้อย
สองยืนสามยืน อ้าวไอ้นี่โดดไอ้นี่โดดจากไหนหลุดออกมาออกมาไอ้นี่โดดไอ้นี่โดดไอ้นี่โดด โอเค
เรียบร้อย
สองสามหมอบ เอ้ย
สวย
สี่ห้าหมอบ เฮ้ย
สวย
หนึ่งสองยืน เฮ้ยสามสี่ห้ายืน ผมมันได้
โอ้โห
มันหวังเพชรกันหน้าเดี๋ยวเลยพวกนี้แม่งเอ้ยเร็วชิบหายเลย หนึ่งขวาสองซ้าย อ้าวงงช้า สามขวาสี่ซ้าย ว้าว ขวาสี่ว่ามันนี่
เป๊ะว่ะเป๊ะว่ะ
ห้ากับหลังหัน หนึ่งยืนสองยืนสามยืนสี่ยืนห้ายืน หลงเว้ย
โอ้โห
สองสามนั่ง ทั้งหมดมอบ ไอ้นี่ช้าไอ้นี่ช้า
อ้าวช้าหนึ่ง
ช้าหนึ่งออกไป ทั้งหมดลุก โอเคไอ้นี่ช้าออกไปด่วน <laughs> ทั้งหมดตั้ง ไอ้นี่ช้า เดี๋ยวนะยังรอดไปรอดไป ทั้งหมดยืน บอกให้ยืนไม่ใช่กระโดดหนึ่งคนสองคนนี่ ป๊อปปี้ไก่นี่ไป ป๊อปปี้ออกไป
คนโดดตามกันด้วย
คนบอกให้ยืนไม่ใช่กระโดด เอาละเดี๋ยวสี่คนแล้วเว้ย
เอาแล้ว
ทั้งหมดนั่งและยืน นั่งและยืนเฮ้ย ทั้งหมดมอบ
ยังรอดว่ะ
อาหันชิบหายวงวีวะต่อยกันเลยไหมต่อยกันเลยต่อยกันเลยสี่คนเนี้ยต่อยกันเลย สี่คนนี้ต่อยกันเลย แม่งเอ้ยเป็นพยานละวงบีบ
สี่คนนั้นต่อยกันไม่ต้องต่อยคนอื่นนะต่อยสี่คนนั้นอ่ะ
เอ้าใครรอดวะ
ใครคนสุดท้ายอ่ะ
อย่าบอกนะบันดองอ่ะ
หมดอันก่อน
โอ้โห แล้วใครที่สองวะ
เดี๋ยว
แล้วกูจะแจกไงเนี่ย
ใครได้ที่เท่าไหร่อ่ะแคปหน้าจอพี่หน่อย
ラータム。